หนุ่ม กรรชัยโพสต์รูปคู่ครูผู้ช่วย แคน อติรุจ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ไอจีแทบแตก เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครมาแรงเท่าหนุ่ม กรรชัยอีกแล้ว กับการทำหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้ประกาศรายการโหนกระแส จนเรียกได้ว่าเป็นรายการที่เรตติ้งดีที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านหนุ่ม กรรชัยให้แคน อติรุจทำหน้าที่แทนในรายการโหนกระแสหนึ่งวัน ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนหลุดประเด็น แต่กลับมาโฟกัสที่ใบหน้าหล่อๆของแคน อติรุจแทนจนทางด้านหนุ่ม กรรชัยแอบน้อยใจแฟน ชมแคน อติรุจหล่อ เข้ามาคอมเมนต์กลางไลฟ์สดว่า ชมแต่ครูแคนหล่อๆ เชอะ อีกทั้งยังบอกอีกว่า ชมครูแคนหล่อแล้ว อย่าลืมชมครูหนุ่มด้วยครับ ด้านแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่า ครูหนุ่มอย่าลาบ่อย เพราะนักเรียนนอกใจกันหมดแล้วล่าสุดทางด้านหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาโพสต์รูปคู่แคน อติรุจหลังได้ไปทำงานด้วยกันอีกครั้ง โดยทางด้านหนุ่ม กรรชัยยังได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า มาทำงานกับครูผู้ช่วยนะ เรียกได้ว่าหล่อกินกันไม่ลงเลยจริงๆ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าบรรดานักเรียนรายการโหนกระแสแห่เข้ามาคอมเมนต์กัน ไอจี แทบแตกกันเลยทีเดียว